สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับห้องเรียนครูแอ๋มในการเตรียมความพร้อมการสอบ RT นะคะและครั้งนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำแบบทดสอบ RT ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ การอ่านรู้เรื่อง ตอนที่หนึ่งการอ่านรู้เรื่องคำและประโยคจากภาพคะแนนเต็มสิบคะแนนข้อหนึ่งถึงข้อสิบ ให้นักเรียนนำตัวอักษรใต้รูปภาพมาเขียนใส่หน้าข้อความที่มีความสัมพันธ์กับคำที่กำหนดให้หนึ่งคำต่อหนึ่งภาพคะแนนเต็มสิบคะแนนข้อละหนึ่งคะแนนนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะข้อหนึ่งมนุษย์ต่างดาว นักเรียนคิดว่ามนุษย์ต่างดาวคือรูปไหนคะ ระหว่างรูปก ข ค ง จ ฉ ช ซ ช ย ด ต นักเรียนคิดว่ารูปไหนคะ อ้าวคุณครูเฉลยเลยนะคะ มนุษย์ต่างดาวคือข้อ คอควายไหนมีใครถูกบ้างคะ เก่งมากเลยนะคะต่อไปข้อสองค่ะจมูกนักเรียนคิดว่าจมูกคือข้อไหนคะ เฉลยเลยนะคะจมูกคือข้อ ซอโซ่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเชียร์ลีดเดอร์ นักเรียนคิดว่าคือข้อไหนคะ ข้อ ชอกระเชอค่ะ ต่อไปค่ะวิ่งแข่งเด็กๆคิดว่าวิ่งแข่งคือข้อไหนคะ คุณครูเฉลยเลยนะคะ วิ่งแข่งคือ ข้อชอช้างค่ะ ต่อไปค่ะจักรยาน จักรยานคือข้อไหนคะ เฉลยค่ะ ข้อยอผู้หญิงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ยางรถ อันไหนเป็นยางรถเอ่ยยางรถคือ ข้อดอชดาค่ะ สุนัขล่ะคะ สุนัขคือข้อไหน สุนัขคือ งองูค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวโน้ต ตัวโน้ตคือข้อไหนคะ ตัวโน้ตคือ ขอไข่ค่ะ สามเหลี่ยมล่ะคะ สามเหลี่ยมคือ กอไก่นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้าย มอเตอร์ไซค์ อันไหนเป็นมอเตอร์ไซค์คะ มอเตอร์ไซค์ก็คือ จอจานค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะทำถูกทุกข้อเลยนะคะ ทั้งสิบข้อ ต่อไปค่ะ ข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบห้า ให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดแล้วเล่าเรื่องจากภาพ โดยการเขียนให้เป็นประโยคให้ได้ใจความ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าภาพของเรามีอะไรบ้าง ภาพแรกค่ะ นักเรียนคิดว่าคือภาพอะไรคะ คอนเซปต์ของภาพในข้อสิบเอ็ด คุณครูจะบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าสวนสาธารณะค่ะ เราจะสามารถแต่งประโยคให้ตรงกับรูปสวนสาธารณะได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น ฉันเดินเล่นในสวนสาธารณะ เด็กๆเดินเล่นในสวนสาธารณะ ฉันกับเพื่อนเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ฉันกับน้องปั่นจักรยานในสวนสาธารณะ หรือผู้คนมาขี่จักรยานที่สวนสาธารณะค่ะ เด็กๆสามารถแต่งประโยคได้ประมาณนี้เลยนะคะ คราวนี้เรามาดูที่ข้อสิบสองกันค่ะ ข้อสิบสองนะคะ จะเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปของสวนสัตว์ค่ะ แล้วเราจะสามารถแต่งประโยคที่เกี่ยวกับสวนสัตว์ได้ว่ายังไงบ้าง มาลองดูกันเลยนะคะ ฉันไปเที่ยวสวนสัตว์กับพ่อแม่ ฉันชอบไปเที่ยวสวนสัตว์ แต่งประมาณนี้นะคะ หรือเด็กๆอาจจะบอกว่าฉันอยากไปเที่ยวสวนสัตว์ก็ได้ค่ะ ไปต่อในข้อสิบสามเลยค่ะ ข้อสิบสาม คอนเซปต์ของรูปนี้ก็คือ มีไก่ มีคนสองคน เราใช้คำว่าเลี้ยงไก่ได้นะคะ หรือให้อาหารไก่ก็ได้ ตัวอย่างประโยคก็จะมีว่า แม่ให้อาหารไก่ ฉันและยายเก็บไข่ หรือฉันช่วยแม่ให้อาหารไก่ก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบสี่ จะมีเด็กๆช่วยกันเก็บกวาดใบไม้และมีถังขยะอยู่ ประโยคเราอาจจะแต่งว่า นักเรียนช่วยกันเก็บกวาดใบไม้ เด็กๆช่วยกันทำความสะอาด คอนเซปต์ของรูปจะต้องตรงกับประโยคที่เราแต่งนะคะ และต่อไปค่ะ อันนี้มีรูปเด็กๆกำลังเขียนหนังสือรวมกัน มีหนังสือมีสมุดวางอยู่ เราอาจจะแต่งประโยคได้ว่า ฉันกำลังทำการบ้าน ฉันอ่านหนังสือ ฉันวาดรูป หรือเด็กๆกำลังทำการบ้านอยู่ หรือพวกเขาช่วยกันทำการบ้านก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นตอนที่สอง การอ่านรู้เรื่องประโยชน์ ก็คือข้อ สิบหก ถึงข้อ ให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วตอบคำถาม โดยการทำเครื่องหมายกากบาททับตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวค่ะ ข้อ สิบหก ฉันทำด้วยฟาง อยู่กลางทุ่งนา กางแขนกางขา หน้าตาดูดี ฉันคือใคร ข้อหนึ่ง หุ่นไล่กา ข้อสอง กองฟาง ข้อสาม ลูกชาวนา นักเรียนคิดว่าฉันคือใครคะ คุณครูจะเฉลยเลยนะคะ ฉันคือ หุ่นไล่กาค่ะ มีใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากเลยนะคะ เพราะว่าฉันทำด้วยฟาง ฉันคงไม่ใช่ลูกชาวนาแน่ๆนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ข้อที่สิบเจ็ดค่ะ นารีตกบันไดกระดูกหัก ทำให้เดินไม่สะดวก ควรเลือกใช้ห้องน้ำที่มีสัญลักษณ์ใด ข้อหนึ่ง สอง หรือสามคะ เด็กๆดูที่สัญลักษณ์เลยนะคะ แล้วเลือกว่าจะตอบข้อไหนคะ ครูแอมเฉลยเลยนะคะ คำตอบก็คือ ข้อสามค่ะ ข้อสามเป็นรูปวีลแชร์นะคะ สำหรับคนที่พิการหรือได้รับอุบัติเหตุ จะต้องนั่งรถเข็นหรือใช้ไม้ช่วยพยุง จะต้องไปที่สัญลักษณ์ที่สามนะคะ ในการเข้าห้องน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบแปด พี่ชายเป็นทหาร พี่สาวเป็นครู น้าเป็นพยาบาล ส่วนฉันฝันอยากเป็นหมอ ใครทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย ข้อหนึ่งน้า ข้อสองฉัน ข้อสามพี่สาว เด็กๆคิดว่าควรตอบข้อไหนคะ คุณครูจะเฉลยให้เลยนะคะ คำตอบก็คือ น้าค่ะ เพราะว่าน้าเป็นพยาบาล พยาบาลทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบเก้า ไข่ดาว ไข่เจียว ทำมาจากไข่เป็ดและไข่ไก่ แต่ถ้าจะทำไข่เค็มให้อร่อย ต้องใช้ไข่เป็ด ไข่เป็ดใช้ทำอะไรจึงจะอร่อย ข้อหนึ่ง ไข่ดาว ข้อสอง ไข่เจียว ข้อสาม ไข่เค็ม คุณครูเฉลยได้เลยไหมคะ เลยค่ะ อ่า คำตอบคือ ไข่เค็มนั่นเองค่ะ เราจะไปต่อในข้อยี่สิบเลยนะคะ ข้อยี่สิบ แตงโม สตรอเบอรี่ มีเนื้อสีแดง ส่วนมะละกอกับแครอทมีเนื้อสีส้ม ถามว่าอะไรที่มีเนื้อสีเดียวกับแตงโม ข้อหนึ่ง แครอท ข้อสอง มะละกอ ข้อสาม สตรอเบอรี่ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ คำตอบคือ ข้อสามค่ะ มีใครตอบถูกบ้างคะ คราวนี้เราจะไปต่อกันในข้อยี่สิบเอ็ดค่ะ ขยะมากมี ทิ้งให้ถูกที่ ถังขยะเหล่านี้ แยกสีใช้งาน บทร้อยกรองนี้กล่าวถึงเรื่องใด กอไก่ เอ้ยโทษค่ะ ข้อหนึ่ง โรงเรียนมีถังขยะ ข้อสอง ทิ้งขยะให้ถูกที่ ข้อสาม ขยะมีหลายสี นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ คำตอบคือ ข้อสองค่ะ ทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ เพราะเขาบอกว่าขยะจะมีอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องทิ้งให้ถูกที่แล้วก็แยกสีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ดูรูปนะคะ แล้วให้นักเรียนตอบคำถามว่า บ้านใครอยู่ใกล้โรงพยาบาลที่สุด เด็กๆดูนะคะ มีบ้านจ๋า บ้านจุ บ้านจิ๋ว และบ้านโจ ข้อหนึ่ง จิ๋ว ข้อสอง โจ ข้อสาม จ๋า เด็กๆคิดว่าบ้านใครอยู่ใกล้โรงพยาบาลที่สุดคะ คำตอบก็คือ บ้านจ๋านั่นเองค่ะ เพราะ เพราะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลค่ะ ข้อยี่สิบสาม ดูรูปสัญลักษณ์นะคะ เขาถามว่าจากภาพนี้ใครปฏิบัติได้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ก้อยไม่ทิ้งขยะลงพื้น ข้อสอง เก่งไม่ทิ้งขยะลงในถัง ข้อสาม แก้มทิ้งขยะลงบนถนน นักเรียนคิดว่าสัญลักษณ์นี้บอกถึงอะไรคะ บอกถึง ข้อหนึ่งค่ะ ก้อยไม่ทิ้งขยะลงบนพื้นค่ะ สัญลักษณ์นี้คือห้ามทิ้งขยะลงบนพื้นนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อยี่สิบสี่ค่ะ คุณยายกำลังจะข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม แก้วจึงอาสาพาคุณยายเดินข้ามถนน แก้วมีนิสัยอย่างไร ข้อหนึ่ง เอื้อเฟื้อ ข้อสอง มีเมตตา ข้อสาม เสียสละ คำตอบก็คือ มีเมตตานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อยี่สิบห้าค่ะ กอบัวสะพายกระเป๋า หิ้วถุงขนม และเดินเล่นโทรศัพท์ จึงทำให้ชนกับกระถางต้นไม้ กอบัวเดินชนกระถางต้นไม้เพราะอะไร ข้อหนึ่ง หิ้วถุงขนม ข้อสอง สะพายกระเป๋า ข้อสาม เล่นโทรศัพท์ เด็กๆคิดว่าเพราะอะไรคะ เขาถึง เขาถึงเอ่อเดินชนกระถางต้นไม้คะ คำตอบก็คือ เพราะเขามัวแต่เล่นโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ตอนที่สาม การอ่านรู้เรื่องข้อความ ข้อ ยี่สิบหก ถึงข้อ สามสิบ ให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม โดยใช้เครื่องหมายกากบาทกาทับคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ เราไปดูข้อ ยี่สิบหก กันเลยค่ะ ข้อ ยี่สิบหก เรามาโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน ขอโทษค่ะ เรามาโรงเรียน หัดเขียนหัดอ่าน ไม่เกียจคร้าน การบ้านก็ทำ ได้เล่นกีฬา เฮฮาประจำ ไม่กลับบ้านค่ำ สำราญบานใจ ใจความสำคัญกล่าวถึงเรื่องใด ข้อหนึ่ง ความขยัน ข้อสอง ความสามัคคี ข้อสาม ความเอื้อเฟื้อ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ เฉลยค่ะ ข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือความขยัน เรามาโรงเรียนเราก็ต้องหัดเขียนหัดอ่าน ไม่เกียจคร้านนะคะ ต่อไปในข้อ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ น้ำปลาเป็นเครื่องปรุงรสที่ได้จากการหมักปลากับเกลือ ทำให้มีรสเค็ม และเติมน้ำตาล ทำให้มีรสชาติอร่อย กลิ่นชวนรับประทาน ซึ่งส่วนผสมของแกงและน้ำจิ้มหลายชนิด จะทำมาจากน้ำปลาเนี่ยนะคะ ถามว่าอะไรทำให้น้ำปลามีรสเค็ม ข้อหนึ่ง ปลา ข้อสอง เกลือ ข้อสาม น้ำตาล เด็กๆคิดว่าอะไรทำให้น้ำปลามีรสเค็มคะ เฉลยค่ะ เกลือนั่นเองนะคะ เราจะไปต่อในข้อ ยี่สิบแปด ค่ะ กาดำอยากได้อาหารจากนกพิราบ จึงเอาสีขาวมาทาตัว และบินเข้าไปในรังนกพิราบ แต่ลืมตัวส่งเสียงร้องออกมา ทำให้นกพิราบรู้และไล่ออกจากรัง อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้กาถูกไล่ออกจากรังนกพิราบนะคะ ข้อหนึ่ง สีขน ข้อสอง เสียงร้อง ข้อสาม ขนาดลำตัว เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ เฉลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงร้องของกานั่นเองนะคะ เพราะว่ากากับนกพิราบร้องมาไม่เหมือนกันค่ะ ต่อไปข้อ ยี่สิบเก้า ค่ะ แอปเปิลหลากสีหลายประโยชน์ สีเขียวช่วยคุมน้ำหนัก สีแดงช่วยระบาย ป้องกันท้องผูก สีเหลืองช่วยบำรุงสายตา สีชมพูช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน เนย ต้องการลดความอ้วน ควรกินแอปเปิลสีอะไร ข้อหนึ่ง สีชมพู ข้อสอง สีเหลือง ข้อสาม สีเขียว นักเรียนคิดว่าสีอะไรคะ เฉลยค่ะ สีเขียวค่ะ สีเขียวช่วยลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสามสิบ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ดอกไม้มีสีสวยงาม มีกลิ่นหอม เช่น กุหลาบ จำปี บางชนิดมีสีสวยแต่ไม่มีกลิ่น เช่น เฟื่องฟ้า ชบา บานไม่รู้โรย ซึ่งคนนำมาใช้ประโยชน์ใด ดอกไม้อะไรมีสีและกลิ่น ก็คือมีทั้งกลิ่นทั้งสีนั่นเองนะคะ ข้อหนึ่ง กุหลาบ ข้อสอง เฟื่องฟ้า ข้อสาม ชบา เด็กๆคิดว่าดอกไม้อะไรคะที่มีกลิ่นด้วย มีสีด้วย คำตอบค่ะใช่ค่ะ กุหลาบนะคะ เพราะเขาบอกว่ากุหลาบกับจำปี มีสีและมีกลิ่นหอมนะคะ มีใครถูกหมดบ้างคะ คนที่ถูกหมดเก่งมากค่ะ อ่ะ เราจะปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะสอบ RT ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใน อี พี หน้ากับห้องเรียนครูแอ๋มใหม่นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ